สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องสุบงสุบอนเด้อป้าแพรยินดีเข้าต้อนรับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีภูไท channel เด้อค่ะวันนี้ป้ากับลุงมาพามา ชมวิวบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อค่ะพี่น้องไม่ได้ขึ้นภูเด้อค่ะวันนี้นะ ตามป้ากับลุงไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ตามชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาค่ะพี่น้อง ลุงเพื่อเสาก็ว่านปุ๋ยรับร่วงจ้า แล้วก็เฮินตอนแรกมันมีตอนแรกมันมีงาบแบบนี้ได้จ้าเขานะมันสีเหลืองต้นสีเหลือง ขึ้นเฮาก็ไอ้มาพอดีการไปโรงพยาบาลนี่เนาะ ที่ไปโรงพยาบาลก็สองรอบจ้ะพี่น้องดู เพื่อเราสามคืนสี่คืนพอดีก็มาพาเด็กเกาะหญ้าจ้ะวันนี้นะ เกาะหญ้าแล้วลุงก็ว่านปุ๋ยรับร่วงจ้ะนี่นะ ว่านปุ๋ยเอามาเนาะบ้านเฮาก็ว่าปุ๋ยเอามาจ้ะนี่เฮ้ยตะกร้าจ้ะ เพิ่นเฮาก็เงินว่างนี่ได้จ้ะว่าง เฮาว่านปุ๋ยมื้อเลยเฮ้ยวันที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดจ้านี่นะว่าเริ่มว่านปุ๋ยเพิ่นก็เฮินสูงนี่แล้วจ้าสิบเจ็ดตุลานี่ละจ้านี่นะ ตัวแรกไม่ได้งามแบบนี้หรอกจ้านี่นะคือว่ากำลังเฮินจ้านี่คือตะกร้าเนี่ยคือดำเฮ้ยสุดท้ายหมู่จ้าตัวน้ำปลาดำเฮ้ยสุดท้ายหมู่จ้านี่นะ สิได้ประมาณนี้ละจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้อง ประเพพาลงทงเด้อจ้าวันนี้นี่เข้าประเพสารซ้ำนี้ละจ้าตัวนี้นะ อันนี้นะเข้าพันเต้ค่ะนี่นะพอดีป้ากระลุงเป็ดเขาปลูกใหม่จ้าปีนี้นะ เป็นข้าวปลูกที่เพิ่นคัดคัดส่งเกษตรจ้าพันนี้นะ พอดีเอาน้ำปลาเล่าปลาอยู่ข้างเหินเราว่ามันอ่อนมันมันหอมมันนุ่มจ้านี่นะป้าก็เลยมาส่ง ซื้อหน้าเจ้าของเบิ้งจ้า เบิ่งว่ามันสวยงามคือของเพิ่นหรือบ่ค่ะ ไปตามป้าก็ลูกไปเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะนี่ นี่เลยตะกร้าจ้ะนี่นะคือหนอง มันสิประมาณนี้จ้า เข้ากับกำลังกลมเนาะ ได้ประมาณนี้เลยจ้า กำลังกลมจะท้อง กำลังเริ่มจะตั้งท้องจ้ะมันคนกับท้องอ่อนๆจ้า แต่โซงนี้ซุ่มพะลุงดำข้าวดอกก็กำลังกำลังจะพ่อเกี้ยวจ้าแต่ของป้านะซื้อข้าวงั่นจ้านี่นะ ก็ขอข้าวงั่น อ่านนะ
ตามไปเด้อครับพี่น้องตามเบิ่งไปเรื่อยๆ อัน
งามเลยนะคะ
พามาเบิ่งนามันตั้งแต่ คลิป สองคลิปสามครับที่ดำขัวแห้ง
งาม
สมัยนั้นนะครับพี่น้องเอ้ยสมัยเริ่มดำแรกๆน้ำก็ไม่ค่อยได้ครับมาดำให้นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยฝน
เออเฮ้อน้องเนาะพอดีได้อันฝนตกมาห่าแรกเนาะตอนเราดำเนาะสูบพอดีกำลังเอาขึงเอาสายยางลากสายยางไปจนสุดคันพู้นละจ้าพอดีอยู่ไม่อยู่ฝนตกเลยจ้าทั้งฝนทั้งลมตกก็มีแม่นมันน้ำอ่างหลายเด้อจ้าพอดีพอดีซุ้มแห้งนะจ้าหลังจากนั้นก็คืออั่นสูบสูบซะอีกเนาะ
ครับหม้องใดก็ได้ก็ดำนะพี่น้องน้ำก็ดีหม้องใดพอน้ำก็ดำหม้องมีพอก็ไม่ได้
อันนี้ อันนี้น่ะเฮ้อน้องจ้ามีแน่เจอว่าสิล้มหรือบ่เป็นไผเพิ่นเบิ่งนำเด้อคันเพิ่นเขาเพราะว่าตอนนี้นะมันมันสิประมาณนี้เนาะทีนี้ต่อไปในมีแน่เจอว่าน้ำเป็นเป็นโล่งเป็นนะเพิ่นสิล้มหรือบ่จ้ะพี่น้องคอยเบิ่งนำปลาเด้อจ้ะกับลุงว่าเพิ่นสิเป็นแนวเลอหั้นนะจ้ะส่วนมากบ้านเฮาน่ะเห็นเพิ่นสูงแล้วก็ย้านล้มหั้นนะจ้ะแต่ปีกายนี่มองนี่มองนี่สิมีล้มเด้เนาะพอดีแบบเนิงๆนะพอดีเกี่ยวสำบายจ้ะพี่น้องคือตะกร้าปลาก็สิประมาณนี้จ้ะเขาสิประมาณนี้อ่า
ถ้าเบิ่ง เอาไว้เบิ่งยามเป็นหมากเป็นผลพุ่นล่ะพี่น้องอีกเที่ยหนึ่งครับ
จ้าลองติดตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวป้าสิมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะอ่าติดตามไปเรื่อยๆนะคะน้ำแดงที่มันตายย้อนนะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ยให้แรกที่ดำครับน้ำก็ไม่ได้ครับสูบน้ำได้เทื่อละน้อยก็ดำไปเทื่อละน้อยตามน้ำมีพี่น้องเอ้ยดำแล้วแล้วก็เป็นโรคใบแห้งโรค
ให้เรียกที่ดำ บ้านเฮาเอิ้นว่าลูกบ้านเฮาว่าลูกย้อนเนาะคนไทย
อืมใบแห้งใบแดงตายหมดนะครับพี่น้องบางๆเป็นยอมเป็นยอมอยู่ครับ
คนไทยเพิ่นว่าโรคใบแห้งจ้ะ บางๆนะที่อันที่บางๆนะคือแบบไอ้ตายย้อนจ้ะย้อนบาง
เป็นยอมเป็นยอมอยู่พี่น้องเอ้ย
บางนี่เพิ่นก็สิย้อนไปเลยเนาะ
บางกอก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งสองต้นนะครับพี่น้อง
กอนี้กอนี้ป้าทดลอง ถ้าเบิ่งว่ามันเป็นข้าวสิเป็นนั่นเลยจ้ะพี่น้องนี่ป้าลองทดลองเสื้อลายเบิ่งจ้ะนี่นะเพราะว่าเฮาเอ็ดเฮาก็รู้จักปัญหาเนาะพี่น้องเนาะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือผู้เฮาเอ็ดเฮาทำจ้ะป้าก็สิลองสู่แบบจ้ะนี่ลองเสื้อลายนี่นะลองเสื้อน้อยนี่เสื้อน้อยลองเบิ่งจ้ะนี่คือรถมาจากนี่ลองเบิ่งคอยเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิเป็นแนวเลยจ้ะนี่นะป้าน่ะเป็นคนมักทดลอง <laughs> เอ็ดไปเลยก็ทดลองด้วยตัวเองจ้ะเห็นดีคือว่าดีไม่ดีคือว่าไม่ดีจ้ะอันนี้นะลุงเพิ่นเฮาก็พ่นปุ๋ยทางใบจ้ะนี่นะเนาะพ่นปุ๋ยทางใบเฮาก็ซื้อเฮาก็ฉีดฉีดปีที่สองจ้ะปีกายนี่เพิ่นซื้อก็คือว่าโอเคอยู่จ้ะผลผลิตก็คือได้เพิ่มจากปีก่อนเนาะแต่ปีกายนี่นะคือว่าเพิ่นก็ได้เข้าจ้ะป้าแพรก็เลยว่าเอ้ยหรือว่ามันเป็นน้ำปีบ่ปีนี้ก็ลองลองทดลุงทดลองฉีดอีจ้ะอันนี้ก็เฮาก็ฉีดเมื่อวานนะลุงเนาะ
ครับผมเดี๋ยวค่อยตามเบิ่งนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าว่าแล้วเป็นแนวเลอว่าป้าแพรสิได้มาผลผลิต
นะครับพี่น้องตามมาครับผม ตามไปเบิ่งบรรยากาศ
คุณน่าอันคุณนั่นน่ะเพิ่นขยันหากินใช่
ค่ำๆกำลังสี่ห้าโมงแลงนะครับอากาศกำลังดีครับพี่น้อง
ขึ้นภูก็ลงน้องอันตอนยายลานนี่นะเมื่อตอนนั้นบ่
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแนวนี้แหละครับ
น้ำน่ะให้น้ำให้เพิ่นเบิ่งเลยค่ะพี่พ่อ
น้ำก็พอได้อยู่ครับพี่น้องไม่ไม่ได้อึดครับ
น้ำน่ะคือมีขาดเนาะ อยู่ลงเบิ่งเธอดำคั่วแห้งจ้ะ
เนี่ยครับ
ดำคั่วแห้งจ้ะพี่น้อง
นา ดำคั่วแห้งนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าสิลง
ถ่ายวิดีโอไป
ป้าสิลงเธอเบิ่งเด้อจ้ะมันสิสิประมาณนี้จ้ะดำคั่วแห้งป้าน่ะ เบิ่งผลงานเลยจ้ะพี่น้องตอนดังก็ลำบากลำบากจ้ะพี่น้องปานเพิ่นตำเอ็ดหูซินมีก็มีปานจ้ะไอ้เผอบ่ มองได้น้ำเพิ่นก็สิดำก่อนล่ะมองไม่ได้น้ำก็ดินก็แห้งจ้ะ ก็เลยว่าสิแล้วเป็นย่อมยอบก็สิแล้วเฮ้อนี่น่ะได้สองมื้อจ้ะเพราะว่าต้องรอน้ำเนาะลุงเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะโอ้ยกว่าสิได้กะบ่แห้งจ้ะ
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
เห็นแบบนี้กะ
ดำคั่วแห้ง
คือสิเป็นแต่ได้กินข้าวอยู่จ้ะพี่น้องแรกๆก็โอ้ยนะพี่น้องเห็นนั่นแหล้วเนาะ เพื่อก็ส่งกำลังเจอมาเฮอแซวแซวจ้ะพี่น้องตอนนี้ป้ากับลุงก็เก็บ โอ้ยเริ่มเห็น เริ่มแต่จะที่เราเฮาไม่เมื่อยก็ดีเมื่อยจ้ะนี่นะ นี่นะสิประมาณนี้แล้วจ้ะน้ำก็คือ สิฮอดยามเกี่ยวพุ่นแล้วนะลุงเนาะ น้ำก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้องนี่
แม่นครับน้ำนี่ได้ปล่อยได้ปล่อยออกครับพี่น้องฮอดยามเกี่ยว
จ้ะ เพราะว่าจ้าสิประมาณนี้คือมีอึดน้ำจ้ะ
เพราะว่าอีกประมาณเดือนก็สิได้เกี่ยวแล้วนะครับน้ำก็ยังหลายอยู่ครับ
เดี๋ยวไปถ่ายไปถ่ายหนอให้เพิ่นเบิ่งน้ำเด้อจ้ะลุง
พี่น้องอยู่ไกล
หันหลังมาได้
กำลังใส่เบ็ดอยู่
หันหันหน้าให้พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง
บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยลม
เพิ่นน่าหลานจ้ะเพิ่นเซอร์เวสเพิ่นเพิ่นขยันเซอร์เวสนั่นน่ะ
ลมวอยๆครับ
เป็นอะไรมานอยู่บ่มื้อนี้ มีหมานบ่ มันเป็นสงๆป่าห้วยกับมีหมานสงนี่นะ เอาเสื้อหลายๆลางเอา พอดีอันน้ำมีท่วมหน้าเด้เนาะปกติป่าก็หลายอยู่เด้เนาะพอได้กิน แต่ว่าปีนี้ทรงแรกๆมัน
อากาศดีพี่น้องเอ้
แน่น้ำจ้ะ
ยครับ อยากให้พี่น้องผู้อยู่ทางไกลแล้วครับมาเบิ่งนี่
กำลังมีกำลังใจจ้ะ
อากาศบรรยากาศดีแท้ครับยาม ลมวอยวอยอยู่ครับผม
เดือน เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมตาวเด้พี่น้องเอ้ย ลมมาว้อยว้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่อากาศดีดีจ้ะเพิ่น ว่าแต่อย่าแห้งกันนี่เนาะถ้าแห้งกว่านี้กะยันเข้าล้มจ้ะ
แม่นครับ
แต่แต่ป้าเพิ่นมาเข้าพันธุ์นี่สิมีล้มจ้ะเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งเนาะ เข้าพันธุ์เต้แต่ก็สูงนะจ้ะ
ครับผม ตามไปครับพี่น้องตามไป เดี๋ยวจักหน่อยก็ เห็นแล้วครับ อีกบ่นานก็สิได้เห็นหมากเห็นผลแล้วครับผม เอาครับเบิ่งไร่หนองพี่น้องเนี่ย ไร่นี่ครับโอ้ย หากก็ขึ้นพี่น้องเข้าก็ดีจะเว้าไปแล้วก็ดี ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้ งามก็ดอกครับ พอมา
ขึ้นบ้างนี่ละขึ้นบ้างบ้านรับปุ๋ยรับรวงนี่ละจ้ะ
อืม
การปุ๋ยรับรวง
ลุงกับป้าก็ บ่ได้อยู่เด้อครับช่วงเมื่อกี้
การ
การนำลูกสาวเพิ่น มาคลอดแล้วไปโรงบาล
น้องก็เพิ่นฟังแน่ได้หลานใต้
อืม ไปลูกสาวเพิ่นไปคลอดอยู่โรงบาลก็ตั้ง สามสี่ มื้อ ได้ละได้หลานชายพี่น้องเอ้ย <laughs> สามโลห้า
หลาน
สามโลสามครับผม
สามโลสาม
สามโลสาม
สามสิบสามสิบ
อืม มันก็เลย ยากอยู่ครับช่วงนี้
มาสูดเอาอากาศดีๆน้ำปลาเลยจ้ะพี่น้อง เย็นเย็นสบายจ้ะโอ้ย เฮ้ยนี่จ้ะนี่นะเฮ้ยไอ้ที่ว่า เฮ้ยดำโคแห้งเนาะ ดำโคแห้งตอนนี้ก็สีสีประมาณนี้จ้ะพี่น้อง สีประมาณนี้จ้ะอย่าล้ม <laughs> อย่าล้มจ้ะตอนตอนนี้สีประมาณนี้จ้ะ แต่ก็สูงมากอะ มาจอบแต่ละมือก็สูงขึ้นน้ำมือน้ำเงินนะลุงเนาะ
ครับผม
จ้าสูงโอ้ยสิท่วมหูละ เข้าพันเต้ไปเลยคือสูงแท้สิท่วมหูละ
เอาไว้ตอนออกหมากออกผลครับสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคักๆเลยครับเป็นแนวใด
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวเฮ้อเพิ่นอ้ออันอันนั้นก่อนเนาะเขาเรียกว่าเปลือว่าตอนนั้นนะ เรียกว่าบ้านเฮาเรียกว่าเปลือหึ อ้อโฮง
ออก ออกห่วงออกห่วง
อ้อถอกข้าวอวยเนาะเออคนไทยเพิ่นว่าข้าวอวยจ้ะ
แม่นครับ
ตอนเฮ้อเพิ่นอันนั้นน่ะจังเฮ้อลุงมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ว่าสิโฮงดกบ่สิโฮงยาวมาดกบ่หรือแนวเลยจ้ะได้มารีบบ่ เป็นกำลังเจอให้ลุงเด้อเพื่อลุงเด้อจ้า
ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เฮ็ดตามที่ตามทางเนาะก็ถ่ายเพิ่นเบิ่งดู
บรรยากาศ บ้านเรา อันนี้จักพี่น้องว่าที่หรือว่าห่างแล้วครับนี่ ไทดำก็ว่าพอดีอยู่ครับ
แล้วแต่แล้วแต่ไอ้หน้าแต่ละคนก็มีคือเดียวเนาะ
อืม
เพราะว่าป้ากับลุงนี่เคยทดลองแล้วปีนะป้าแบบดำเป็นแหนนะกะจ้าว่าเพิ่นเข้าสิก่อใหญ่ก็มีกระดอ
แม่นครับ
แต่ดำที่เพิ่นคือได้หลายกว่านะจ้ะเพราะว่าอั่น ตาอันพอนะคือตาอันป้านะจ้ะเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นเพิ่นเคยพาแบบดำที่สมัยโบราณนะจ้ะ ป้าก็เลยติด ติดได้มันเพิ่นพุ่นละจ้ะ ที่อันที่ได้ฟางห่างได้เข้าบ่หรือแนวเลอหรือที่ได้เข้าหลายบ่ ห่างได้เข้าน้อยแนวเลอแนวเลอก็ต้อง ตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้ากับลุงเนาะจ้า
เอาพี่น้องเอ้ยตามมาด้วยครับ เบิ่งบรรยากาศ เย็นตาสบายสบาย เอาป้าล่ะ
อ้าววันนี้ป้ากับพอได้เลาะเบิ่งหน้าป้ากับลุงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่กับป้าก็ขอขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องที่ติดตามเบิ่งช่องวิถีภูไทค่ะ คอยถ้าเบิ่งบัตรอันนั้นเนาะจ้าบัดนี้บัตรเกลเนาะบัตรอันรอบต่อไปนี้ละจ้าคิดว่าจะถ่ายให้เบิ่งอีกประมาณสาม สามโสงจ้า เอาขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ